เหตุที่ต้องทำบุญในวันครบรอบวันตายเจ็ดวัน ในกรณีที่ผู้ตายไปแล้วเป็นผู้ที่ทำกรรมดีและชั่วไม่มากพอ บุญบาปที่ตนทำในโลกนี้ยังไม่ส่งผลในทันที ผู้ตายจะวนเวียนอยู่เจ็ดวัน เพื่อให้มีโอกาสระลึกถึงบุญกุศลได้ และเจ้าหน้าที่ยมโลกหรือกุมภัณฑ์กำลังผลัดเปลี่ยนเวรกัน ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ซึ่งจะพาตัวไปยมโลก หากผู้ตายระลึกถึงบุญกุศลที่ตนเคยทำได้ หรือหากญาติมิตรทำบุญอุทิศให้อย่างถูกวิธี และผู้ตายนึกอนุโมทนาบุญด้วย ผลบุญนั้นก็จะพาไปเกิดในภพภูมิที่ดีๆ โดยไม่ต้องไปยมโลกนรก อุสธนรก หรือมหานรก อันหนึ่ง ผู้ตายที่ทำบาปกรรมไว้ เมื่อครบเจ็ดวัน ผู้ตายต้องกลับมาณสถานที่ตายของตน หากเห็นญาติมิตรทำบุญให้ก็จะอนุโมทนาบุญ และจะไปสู่สุคติได้ เหตุที่ต้องทำบุญครบรอบวันตายห้าสิบวัน ในกรณีที่ผู้ตายถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกพาไปยมโลกแล้ว ช่วงระหว่างเวลาห้าสิบวันหลังจากตาย คือช่วงเวลาที่ผู้ตายกำลังรอคอยลำดับคิวการพิพากษา ตั้งแต่ถูกลากตัวไปจากมนุษย์โลกผ่านประตูยมโลก อยู่หน้าลานรอขานชื่อเพื่อเข้าพบพญายมราช ซึ่งพญายมราชก็คือเทพชั้นจาตุมหาราชิกาประเภทหนึ่ง ที่มีกรรมเกี่ยวพันด้านกฎหมาย ชอบตัดสินคดีความด้วยความซื่อสัตย์ตอนสมัยเป็นมนุษย์และทำบุญ หรือเมื่อทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าอยากทำหน้าที่นี้ เหตุที่ต้องทำบุญครบรอบวันตายหนึ่งร้อยวัน ช่วงเวลาระหว่างห้าสิบเอ็ดวันถึงหนึ่งร้อยวัน คือช่วงกำลังถูกพิพากษา พญายมราชจะซักถามความประพฤติตอนสมัยที่เป็นมนุษย์ และจะส่งไปเกิด เช่นไปเกิดในยมโลก อุสธนรก และมหานรก ไปเป็นมนุษย์ เทวดา เป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ตามกรรมที่ปรากฏเป็นภาพหน้าบัลลังก์ของพระยายมราช ช่วงนี้ถ้าญาติอุทิศบุญให้ก็ยังรับบุญได้ เพราะฉะนั้นญาติมิตรในโลกมนุษย์จึงควรศึกษาวิธีอุทิศส่วนกุศลให้ถูกวิธี รีบทำบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และอุทิศส่วนกุศลให้ในวันดังกล่าว บุญกุศลไม่เพียงส่งถึงผู้ล่วงลับ แต่อานิสงส์แห่งบุญย่อมเกิดขึ้นกับเราผู้ทำบุญนั้นด้วย